จานเราอยู่
นี่ติ อืม หายดู
เปิดกล้อง
มันเหมือดยังโอตังเอาผ้าม่านลงบ่
ครับมันเดือด
อืมมันนั่นตัว
ครับสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีสุผู้สุคนนะคะกำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะคะ เอาบัดนี้ก็ขึ้นหอเรียบร้อยนะคะเพราะว่าร่ำถวายปู่ขอพรขอโชคขอลาภขอโชคขอมานนะคะซึ่งปู่เวสสุวรรณนะคะเมื่อวานก็ไปร่ำถวายเรียบร้อยนะคะค่ะก็มีผู้ร่วมบุญมาเดี๋ยวแม่ครูอ่านผู้เพิ่นร่วมบุญมาจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะจาก เอฟ ซี จากประเทศอิตาลีนะคะขอร่วมบุญกฐินครั้งนี้ แล้วก็มีนางหนูพินนะคะเลิศสุวรรณนางสาวสิริพัฒน์เลิศสุวรรณนางหมายนะคะกัตตะโลพร้อมครอบครัวแล้วก็นางสาวเยาวภาอิสอาดนะคะนางสาวอรโนอ่อนอนงหลอดทองพร้อมให้ติปแม่ครู่ห้าร้อยแตงโมห้าร้อยนางน้อยห้าร้อยแล้วก็รวมยอดได้ หมื่นแปดพันบาทเนาะค่ะอันนี้แบ่งกันเด้อนางน้อยกับแตงโมคนละห้าร้อย
ค่ะ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ได้เงินหมานสาธุเด้อค่ะเด้อขอขอบคุณขอบคุณค่ะนางหนูพินเลือดสุวรรณนะคะ พร้อมกับครอบครัวหลายผู้หลายคนเพิ่นรวมมากค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆ ค่ะกะมีเท่านี้เนาะอันนี้ก็
อันนี้อันนี้ติด
อันนี้มีเยอะบ่อืมเอานางน้อยจัดมา เพราะว่าผู้ละคนเพิ่นก็เพิ่งโอนมาก็มีเนาะค่ะเพิ่งก็ได้เขียนค่ะเพิ่งเลยก็เลย สาจักหน่อย นางสาวกุลวราวงศ์จำปาคารวะองค์ปู่นะคะขอเออขอสู่ขอมันขอกระปุกออมสินได้ว่าซั่นนะ <laughs> ค่ะให้ทิปแม่ครูหนึ่งร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยนะคะ นางน้อยหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยค่ะ เอานางน้อยร้อยหนึ่งแตงโมร้อยหนึ่ง แล้วก็มี ยิ้มนะคะอันนี้ยิ้ม
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็มีเอกมีวันนะคะเอกวันคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะค่ะ อ่าเมื่อแล้วมันบ่มีติด
ยังอีก หนึ่งจ้ะแม่ครู
โอ้ยังอีกผู้หนึงอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะแม่ครูก็บอกบุญไว้แล้วนะคะวันที่สี่ที่ห้าขอเชิญร่วมบุญได้นะคะ ค่ะมาที่นี่แหละหอปู่ชีพขาวนี่แหละค่ะ อันนี้ก็ผ่านมาทางช่องแตงโมนะคะนางทองมี ทิโสภานะคะร่วมบุญกฐินห้าร้อยบาทแม่ครูสองร้อยแตงโมสองร้อยนางน้อยหนึ่งร้อยนะคะ อ่านางน้อยหนึ่งร้อยเดือนแรกนี่เนาะ อ่านางน้อย แตงโมสองเอาให้แตงโมนั่นเนี่ยค่ะข้างนอก ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
นางทองมีค่ะสาธุสาธุค่ะ พอหำกับมาเพิ่งมานะคะให้เพิ่นรอจักหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวจังคุยกับปู่ซะก่อนให้ปู่รับขันซะก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็รำถวายแล้วก็ ขอให้ เอฟ ซี นะคะสุผู้สุคนได้โชคได้ลาภได้โชคได้มันแล้วก็ฟังคำเว้าปู่ดีๆเด้อค่ะเด้อบางเทื่อบางทีเฮาก็สรุปบ่ได้หมดทุกตัวเนาะ
ครับ
เฮาก็เบิ่งเอาฟังเอาเพราะว่ามันสิได้ชัดเจน
แตงโม ทักทักมาให้แล้วเนาะ
เออ <laughs> อ่า นิมนต์ปู่บัดค่ะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพะขาวปู่ตาปู่พุ่มปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้ ลงมาโปรดภัยลูกหลานเบิกทรัพย์สินเงินทองเบิกบุญได้สร้างบุญกฐินได้สร้างเจดีย์เด้อปู่เด้อขอให้รับรู้ขอนิมนต์ปู่ แม่นจะเว้าบ่แม่นจะว่า
เออ ไหวคู่ซะก่อนก็คือ
ครับปู่สาธุสาธุครับ
คือจะมวยขึ้นโชคนั่นแหละ
ครับปู่
เออมวยขึ้นโชคเขาก็ไหวอ่อนนอกคู่ซะก่อนเฮ็ดงั้นกับมือคู่มือค่ายเริ่ม
ครับปู่
ขั้นบ่มือคู่มือค่ายคืออีหยังมันก็บ่คิวคืออีหยังมันก็บ่บรรลุเป้าหมาย ต้องคิดเห็นครูบาอาจารย์ก่อนก่อนจะขึ้นเวทีแม้แต่หมอรองหมอรำก็ยังมือค่ายอ่อนนั่นเด้อ เออก็จะนบหาคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เออผู้ขายร่ำขึ้นก็ให้คนนึกร่มท่องคอผัดทั่ว ขอให้เงินไหลน่องขอให้ข้องไหลมาปูจากก็คือกันอืม ก่อนจะขึ้นเวทีแม่ครูก็ได้นิมนต์องค์ปู่ตาและปู่คือพระขาวเลขคือเก้าเก้าแปด เลขคือเก้าเก้าแปดเออได้มาเจรจาด่วนได้มาชี้แนะแนวทางให้ลูกร้านวันนี้ให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้ไข่วันที่หนึ่งพอย สองห้าหกหก เออ พ่อได้คือบุญกะถึงไง เออกะถึงห่วงค่ะว่ากันว่าเมื่อคู่ว่าเออตั้งกล่องวันคือคืออยู่ที่หอปู่คือพระเขาเลขที่เก้าเก้าแปด เลขที่เก้าเก้าแปด เออนำทีมโดยปู่ตาชุดโลพร้อมกับองค์ปู่คือพระขาวเลขที่เก้าเก้าแปด เออมันจังคือได้เป็นบุญก็เริ่ม
ครับปู่
อืมอ้าวนิมนต์แล้วก็รับแล้วอ่าวันนี้รับขันสักหน่อยเนาะ เพราะว่าโดนได้เรื่องเป้ามึง
ครับปู
อืมมือกูรัก
ปูรับไปใส่ปู
กูรักไปกองกระถินอืม ว่ามันกองสลากบอกว่ากองกระถินอืม เขานิมนต์ไว้ไหม
ครับปู
อีพอกองกระถินร้ายกองเลยว่าคันร้ายบุญร้ายบ้านร้ายงานร้ายคือ จะขอเบิกบุญพ่อก็จะไปตรวจจ่าว่า กองกระถินอืมมันครบบ่ฉันบอกมันครบบ่กองกระถินน่ะอืม เครื่องกระถินน่ะเริ่ม
ครับปู
เริ่มผูกจักว่าว่ามือเขาใจเครื่องกองกระถินมันกันกะครบ
บ่ฮู้จักครับปู
บ่ครบลืมบ่ครบ
บ่ครบแม่นบ่ปู
อืม ต้องเฮ็ดให้มันครบเลยลืม
ครับขาดจักอย่างนะปู
กองกระถินต้องมือ จักยางหูจักบ่
บ่ฮู้จักครับ
บ่หูจักก็เรียกไปเลยอืม อืม
ปูบ่บอกบ่ฮู้จักแล้วปู
บ่บอกดอกอืมให้ทุกใช้เองนั่นนะอืมกองกระถินมือจักยางเนาะอืม เอฟคือจากประเทศอิตาลีอืมขอร่วมบุญกองกฐินหนังถึงว่าเริ่ม
ครับ
นางรู้ขึ้นเลิศคือว่านางเช้าคือริพัฒน์เลิศคือวันนางหมายกัดตะโรพร้อมครอบครัวนางเช้าเยาวภาอึกสะอาด พร้อมกับนางเช้าอ่อนอนงหลอดทองให้ตื้อให้ตับมาคู่น้ำให้ถวายปัจจุปัจจัยให้อื้อพอได้เพื่อเดินทางได้กินได้ข้างน้ำพึงว่ากัน อ่าขอให้ลูกร้านที่ร่วมบุญมาจงเจริญนะลูกนะ ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ทุกผู้ทุกคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยวันนี้ คลิปเก่าว่ากันเป้าไปคือคลิปเก่าเรื่อง
สิบเก้าติปู
เป้ามุ่งใช่หรือเป็นคลิปเก่าอืมให้คือออกออกตัวไหนคุณครับว่าเรื่อง
บอกปูได้
เดี๋ยวคือบอกหรอกว่าคือมุ่งอืม เออเอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมร้ายกูร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงงามร้อยเก้าบาทก็มือสิบเจ็ดก็มือน้องเยอะมะ
ครับปู
ร้อยเก้าก็มือสิบเจ็ดก็มืออ้าว ขอให้ลูกร้านชื่อร่วมบุญมามือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขับและหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกอืม อันนี้ นางทองมือคือโสภาร่วมบุญกระถึงอืมเรียกกระหังเมื่อคู่แตงโมนางน้อยได้จะบอก
จ้าปู่
อืมได้จะเนาะอืมถ้าพ่อมันขอรออยู่เดี๋ยวไปหาร้อยใบเดียวแล้วมั้งอืม ใบได้จะหักหัวคิ้วแล้วเนาะ เออขอให้นางทองมือคือโสภามือโคกมือราบมือโคกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลรองทองไหลมานะลูกนะอืม เอออันนี้กราบคารวะองค์ปู่ตาจากลูกชาติชายถวายน้ำครับร่วมข้าง พระมหาเจดีย์โอ้ยข้าใช่ว่ามันไปทางไหนข้าใช่ว่ามันน้ำท่วมแล้วอืม ชาติชายถวายน้ำลูกติดตามคุณพ่อตลอดเวลาค่ะ เออวันไหนที่ไม่ได้ดูปู่มันขาดอะไรไปบางอย่างปู่อย่างเรื่อง
ครับปู่
เออค่ะใช่ถวายงานว่ะเอองวดนี้ใช่พ่อให้โชคให้ราบให้โชคให้ไม้ลูกก็จะร่วมข้างมหาเจดีย์เออค่ะใช่ถวายงามถามว่าจะพอเบิกบุญได้อ้าวงวดนี้พ่อให้เบิกเด้อค่ะใช่ถวายงามเด้อเออเกนำมาถวายพ่อจักเก้าร้อยเก้าคลิปเด้อเด้อเก้าร้อยเก้าสิบแผ่นงวดนี้เด้อเป็นเงินบริษัทค่ายค่ายได้เงินตอบด่วน เก้าร้อยเก้าสิบแผ่นนะลูกนะเก้าร้อยเก้าสิบเออนั่นแหละจะเป็นบุญไงเด้อได้บุญได้กุศลร้ายดอกค่าค่ายเอาถามว่าจะเบิกบุญได้เบิกได้งวดนี่เอาเป๊ะเป๊ะเด้อเอาถึงถึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญอืมอันนี้นางอ่อนนึกชาคำนกคุ้มปู่จ๋าลูกขอเบิกบุญนำอีพ่อหน่อยจ้าอืมปู่จ๋าลูกอยากรู้อืมกล้วยอยู่บนหือร่างมาแข่งเรื่องกล้วยลูกใช้เรื่องกล้วยอยู่บนหือร่างอะไรเรื่อง
ครับปู่ บ่รู้ครับ
อืมแสดงว่ากล้วยมันอยู่ข้างเครื่องเรื่องไม่บ่เรื่อง
ครับ
บ่ว่างว่าข้างกลางมันบ่เออกล้วยอยู่ข้างบนนะก่อนนี้ค่ะนะขนาดนี้นะอืมเออขอให้นางออนิชามือโชคมือแรกมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆกินกล้วยด้วยนะลูกนะอืมมันคือได้สุขภาพดีเข้าใจนะอืมอันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องผู้ใหญ่นี้ทางช่องผู้ใหญ่นี้เออไม่มีช่องนี้
ไม่ทราบครับ
เออทางช่องอีนางนาคน้อยก็ไม่มีช่องนี้อืมนอชอตุชารัตน์ทองดีเออร่วมบุญเนาะแล้วก็โนชอยุพาพรชิดพ่อค้าร่วมบุญกระถินนั่งพันยุกาปูชาคำอ้าวให้มือโชคมือแรกมือโชคมือไม้หึงหึงก็รวยด้วยกันเออเบิ่งน้ำเขาอย่าหลอกการบ้านกันเรื่อง
ครับปู่
เออคู่คู่อาเปื้อหลอกการบ้านกันนะห้ามหลอกการบ้านกันเด้อห้ามคู่คลิปใช้ขมองกับของเอาว่ามันกูว่าได้กูลอกมึงได้ถูว่าแค่อืมอีนั่นกระต่ายให้ปึกถ้าลอกได้น้ำมูมึงก็ขาถึงขาถึงอยู่ค่ะอืมอีนั่นกระต่าย
โอ้ตกก็ตกทั้งหมู่เลยครับ
เออบ่ได้อีหยังคืออีนั่นกระต่ายลอกแต่มูอยู่ค่ะอืมใช้ใช้ใช้คุณแม่ปัดอืมมาหลอกการบ้านเรียกว่าท่านผู้ตาถือยาหรือขั้นเฮ็ดบ่ถือว่าค่ะงวดนี้เราแห้งให้ไปผูกข้อตายอยู่ใต้ต้นบักเขือคืนด้วยอืมนั่นกระจายรอดบ่เนาะอืมอืมรอดบ่เนาะนั่นกระจาย
กับ
รอบการบ้านใช้สมองกับของเด้อนั่นกระจายจะไปหารอบการบ้านเดี๋ยวพ่อจะให้ทำการบ้านใหม่อืมเนาะ
เรียนบ่เก่งเนาะ
นั่นนะว่าตั้งใจเรียนไปหาเรียนแต่คุ้ยของไปก็ขั้นละอืมเนาะย่ำหัดไปโรงเรียนไปเรียนคุ้ยว่าค่ะจะเรียนคุ้ยย่ำวันเช้าวันคือให้เรียนคุ้ยผัดว่าไข่อืมคือตัวพ่อมือน่ะ อืมเป็นก็ข้างเนาะว่าอยากเรียนหนังสือเป็นก็ข้าง เออว่าอยากเรียนหนังกระถือหลายอืม อ้าวขอให้ลูกร้านร่วมบุญมามือโคกมือรากมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอืม อันนี้อีหยังเพอเวอร์เลยกับเพอเวอร์ลูกอืม เออเอฟคือผ่านมาทางช่องฮิมบ่ฮิมโอ้พับกับพับก็คือเขาเยี่ยม
ครับปู่
มันก็หาบ่ถึงแต่ว่าช่องไหนมันรู้ถึงมันพับอืม เออมือนั่งช่องบางอืมนั่งช่องบางพักยื้อพร้อมกับนายสุพัฒน์อืมวันนพึกอืมขอบครอบครัวนางกัญญกานางวันนิพานางคนึงนายสงการนางสงการนายลือพงษ์นางธนัดดานางรัชดา นางสุภัตรานาง กัญญาวีแล้วก็นางนิพาเอารวมบุญมาได้กูได้คนได้คือเสียงยังงามเป็นยังพอคืออ่านจะคือปืนคือผู้คือบ้านว่ะ บางเทื่อพ่อกับพ่อจะอ่านหัวเรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าก็ได้บุญคือเขาว่าจะพอบาดกันหมานทุกคนนะเรื่อง
ครับปู่สาธุสาธุครับ
อามือโคกมือแรกมือโคกมือมันคือคือก็ป่วย หมานทุกคนขั้นพอบาดนะเรื่องขั้นพอบาดหมานไง เนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
นางวัน รักผ่าบอก ถึงแท้พร้อมครอบครัวร่วมถวายเทศบุญกระถึงนั่งมาคู่นั่งมาขันเอามือขู่มือดับมือขู่มือหมานแล้วลูกเออมือใจลูกอืใกล้กอกกระถึงลูกอืม อันนี้นอทบคุณวราวงศ์จำปาขอคารวะองค์ปู่หนึ่งพันบาทขอกระปุกโยดหน่อยพ่อโยดจะถึงบาทจะพอโยดกระปุกแดงให้จิ้มให้จับไม่คู่ใช้หลักกระปุกออกถึงพอรู้ใช้หลักอีนั่งงานหน่อยผู้ใดไปแค่ไม่คู่จี โอ้ยไปแค่เหมือนเดิมเรื่อง
ครับปู่
คือจะคือกระปุกออกถึงมันรู้ใช้หน่อยหาถั่วโอ้ยมาหกมาเหี่ยเด้ออืมปาดคือโคกปาดคือโคกปาดคือช้าปาดคือช้าปาดคือช้าปาดคือโคกคือยังมาหกงูคือว่าตอดคอว่ะ โอ้ยจะมาอีหยังคืองานอยู่ เหนียวแต่คนตาผู้ใดคืองานอยู่อืมเอา นี่กระปุกออมถึงมาแล้วอืมเอาปัดคุณจักหน่อยอืม คุณได้หลายคุณกับปุกเกลือน้อยๆกับมือเรื่อง
ครับปู่
เออกระปุกออมถึงแล้วดูก่อนมือเงินสักบาทไหมเนาะ ว่าไม่คู่ได้เอาเหมือนกับว่า ว่ามาเปิดงานแค่เยี่ยมมาเปิดแค่โอ้ยมาสิใจบ่น้องเงิน
มันบ่ได้เปิดโดนปู่
เยี่ยม
ครับ
มืออือหรืออือหรอมืออือหรืออือหรออืม
ครับ
เรื่องงานบ่บ่รู้อีนั่นน้อย ได้หลาย พอยังมาคู่ มาคู่บ่หกขาคำว่ามือเงิน ลืม
ครับ
เอานับเมื่อนับว่ะอืมนี่แหละเขาขอกับปูก่อนถึงนับ อืมโทษไว้ง่ายเนาะอืม รอก่อนนะอีนางคุณวราวงศ์จะผ่านขณะนี้อีนางนั้นกำลังนับกระปุกออมสินอืมน่าเห็นว่าขอกระปุกออมสินพ่อกันงูจักฉลาดบ่เริ่ม
ครับปู่
พ่อฉลาดคือก็มาคู่บ่รู้เรื่องเด้อว่าเจ้าของเงินเริ่ม มาอืม อันนี้ช่องไอว่าแข่งช่องน้องไอเออฝากมารวมบุญเด้อนางทิพย์คือคนการุง
ไปโอน
หนึ่งร้อยบาทนางคือภาวันปัจฉาวะโลเนาะรวมบุญมาอ่างให้มือโชคมืออยากมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะหึงหึงแล้วก็รวยเลยอืมมันเกิดแค่อย่างเนี้ย เออมาบ่าย
อันนี้ของใคร
เออรับการค้อนผู้คือนับก็นับ
ของของแตงโมจ้ะ
โมค่ะ
อันนี้ของใครนะ
โม
แตงโมจ้ะปู่
ของโม่
ค่ะปู่
โม่
ค่ะปู่
ถวายสามคือของโม่
จ้าปู่
อืมอืม อืมเอาแค่นี้ละอืมโอ้
จ้าปู่
ยพ่อเห็นว่ากระดาษหน่อยก็ว่าน้ำจักแน่แต่ว่าจักหน่อยเนี่ยว่า เอออีนางแตงโมเออขณะนี้ขอดขอดขอดอีพ่อขอดอือขอขอดรอดเล่ม ขอเบิกครับคือเงินทองเดี๋ยวให้อีนางแตงโมคู่ว่ากูจะยึดตู่เนาะ
จ้าปู่
เอาก็คืออีนางแตงโม บุญก็คือคือไปน้ำมูรู้บ่
จ้าปู่
เรื่องให้คือโรนั่งบ่ล่ะ
ให้ขี่บ่ยิ้ม
เรื่องให้เขาคือนั่งบ่
ขี่อยู่ครับ
คือข้างหน้าข้างหลังเรื่อง
เรือตัวนี้ขี่ครับ
อะไรก็
เรื่องคือเขาคือผู้ชายหรือเรื่อง
สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง
ครับ
เอาก็คืออีนางแตงโม
ร้อย
ค่ะปู่
เรื่องเขาว่าให้คือรู้ตามใจเขาบอกว่าค่ะ
ยี่สิบสอง
จ้า
สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง
คือนั่งหนานั่งดากก็เรียกแกเด้อ
สามสี่สอง
ค่ะปู่
อันนี้เราแต่แตงโมพอบ่เห็นพอบ่ออกความคิดนะเรื่อง
สามพันสี่ร้อย แล้วก็เขียนให้
ค่ะ
เรื่องแต่ใจเจ้าของปืนนะ
สามสี่ สอง
เนาะ
ค่ะปู่
สอง
คือน้ำเรื่องเด้อ
ค่ะปู่
เออบ่มือใครน้ำงงน้ำมันก็คือน้ำเรื่อง
สองบาท
อืม
เข้าใจนั่ง
ครับ จ้าปู่
อืมเรียกเอา คือนั่งหนานั่งหลังคือนั่งตักดื่มกันแล้วแต่อืม
ค่ะ ค่ะปู่ สาธุจ้า
แล้วแต่เนาะแล้วแต่บอกได้แค่นี้นะอืม
จ้าปู่
อืม